สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องการดูแลรักษาโซ่ อันนี้เป็นแค่อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับที่เลือกใช้ หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ ผลิตภัณฑ์อื่นนะครับ แต่สำหรับผมเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ของ WD40 แต่ละตัวเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกัน สำหรับผมเลือกใช้สำหรับการล้างก็จะเป็น degreaser ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ใช้สำหรับล้าง ก็จะมีเครื่องยนต์ล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมใช้ในการล้าง ก็ด้านหลังก็จะมีระบุเป็นภาษาไทยไว้ให้อ่านนะฮะ ก็ สินค้าระบุว่าเป็นสเปรย์ทำความสะอาดสูตรน้ำไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ ที่ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน เป็นสเปรย์โฟมทำความสะอาด สูตรน้ำใช้ทำความสะอาดคราบจระบีน้ำมัน ซึ่งเวลาเราใช้รถก็จะฉีด จระบีขาวอยู่แล้ว ก็ตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้ ผมเลือกใช้เป็น WD40 นะครับ เป็นตัวนี้ ให้ดูครับเผื่อท่าน จะเลือกใช้ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่ ก็ถือว่าทำความสะอาดได้ดีเลย อีกตัวหนึ่งหลังจากเราล้างโซ่เสร็จก็คือต้องเคลือบโซ่ ผมก็ยังใช้ของ WD40 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเชนลูปนะครับ ก็ใช้สำหรับ ดูแลโซ่ เวลาเราฉีดไปเนี่ย มันจะเหนียวๆฮะ คือถ้าใครจินตนาการไม่ออกเหมือน ว่านหางจระเข้นะฮะ มันจะเหนียวๆหน่อย จะยืดๆหน่อยฉีดให้ใหม่ ก็จะเคลือบเป็นใสๆ นะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากใช้งานตอน ล้างเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้คือมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ใช้ในการดูแลรักษาโซ่ของ รถผมนะครับ ลองเลือกใช้ดู สำหรับการล้างทำความสะอาด ส่วนตัวนี้ก็เป็น ในการเคลือบโซ่ เป็นเชนลูปนะครับ ผมซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งมีขายอยู่ แต่ก็ต้องดูดีๆนะฮะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามันจะมีหลายตัวหลายผลิตภัณฑ์ที่เอามาวางขายต้องดูดีๆ เดี๋ยวหลังจากใช้งานผมจะถ่ายรีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ